สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ กับห้องเรียนคุณครูดวงสมรอ่อนซ่อนเด้ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ในบทที่ 10 นะคะ นักเรียนคะ ตอนนี้ให้นักเรียนเตรียมหนังสือเรียนค่ะ วิชาภาษาไทยภาษาพาทีขึ้นมาได้เลยนะคะ ค่ะ เมื่อเตรียมหนังสือเรียนขึ้นมาแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปบทที่ 10 นะคะ ที่หน้า 129 ค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือภาษาพาทีไปที่หน้า 129 นะคะ เรายังอยู่ที่บทที่ 10 อยู่ นักเรียนจะพบกับบทอ่านเสริมนะคะ เรื่องความสุขอยู่ที่ไหนค่ะ วันนี้คุณครูดวงสมรจะพานักเรียนอ่านนะคะ เมื่อนักเรียนอ่านตามคุณครูแล้ว ให้นักเรียนอ่านค่ะ ฝึกอ่านแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอส่งเข้ามาเพื่อรับคะแนนนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ อ่านเสริม ความสุขอยู่ที่ไหน ความสุขอยู่ที่ไหน อยู่ที่ใจเราแน่เลย ซึมซับความคุ้นเคยสะสมไว้ในชีวิต ชนบท สด สะอาด ธรรมชาติ กล่อมเกลาจิต งดงาม ยามพินิจ แสนเรียบง่าย คลายกังวล เมืองกรุง ยุ่งแข่งขัน แก่งแย่งกัน ทุกแห่งหน รีบเร่ง รวดเร็วจน ต้องตื่นตัว ไม่มัวช้า ตัดสินตามความเชื่อ เพราะลางเนื้อชอบลางยา ตึกรามหรือไร่นา ปรับตัวสู้ก็อยู่ดี อยู่ไหนก็อยู่ได้ หากอยู่ไปสุขชีวี กับคนที่เรามีความผูกพันกันแท้จริง ค่ะนักเรียนก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับบทอ่านเสริมนะคะ ภาษาไทยจะมีความไพเราะอยู่ในตัวนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านให้ได้จังหวะเหมือนคุณครูนะคะ ฝึกอ่านเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอค่ะนักเรียน ค่ะฝึกอ่านบ่อยๆ หลายๆรอบนะคะ ฝึกอ่านแล้วให้นักเรียนถ่ายคลิปวิดีโอ นักเรียนอ่านนะคะ บทอ่านเสริมความสุขอยู่ที่ไหน ส่งเข้ามาส่งคลิปเข้ามาเพื่อรับคะแนนกับคุณครูนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไม่ยาวนะคะ สั้นๆ 1 หน้านะคะสำหรับบทอ่านเสริมค่ะ งานที่มอบหมายมี 1 เรื่องก็คือให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอแล้วส่งเข้ามาค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จบลงแล้วลากันไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ